这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影，掩不住紧锁的眉。芳香的疑问止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。上满天落花，如你笑颜相随。
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ แม่ทัพฉีเถียนก่อกบฏ
โจรจากแคว้นเหอเสียใจคอโหดเหี้ยมสังหารองค์หญิงเย่าเทียนหมายยึดอำนาจปกครองภายหลังความผิดใหญ่หลวงสมควรตาย
เหล่าทหาร จงตื่นเถิด ดูให้กระจ่างเจ้าโจรเหอเสีย มันคือผู้ร้าย สังหารองค์หญิงของปายหลัน ขโมยอำนาจปกครอง คนผู้นี้สมควรตาย ฆ่ามัน แก้แค้นให้กับองค์หญิงของเราฆ่ามัน
แก้แค้นให้องค์หญิงแก้แค้นให้องค์หญิงฆ่าโจรชั่ว
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ชูเป่ยเจียนำทัพใหญ่มา ในเมืองเฉียโหรก็มีแค่ปลายพิงผิง นั่นคือจุดอ่อนของชูเป่ยเจีย โจมตีเมืองเฉียโหรเต็มกำลัง
ยิง ตีที่ไป ไฟเราเยอะ
เดี๋ยวเข้าเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาขึ้นไป
ขึ้นมาแล้ว
ไป ขึ้นไป
ปิดประตูเมืองเปิดโล่
บุกเข้าไปในเมือง
เข้าไป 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 พุ่งในหินนี่แน่เข้ามาถึงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ พุ่ง ยิงเข้าไป ยิงแล้วหลบ แม่นไปแม่นไป เห็นไปเห็นไป เจออันนี้ หน่วยบันได มาได้แล้วเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เห็นไปเห็นไป เห็นไปชิดประตูเลย ทุ่มเลยทุ่มเอง แทงไปแทงไป
แทงอีกแทงอีก
เฮ้ย
พังแล้วพังแล้ว บุกไป
โอ๊ย พิงถิง
หยางเฟิง
ข้างนอกเป็นยังไงบ้างพวกเขากลับมาหรือยัง
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วจะพาเด็กๆหนีไป จุ้ยจีเจ้าต้องไปกับหยางเฟิงด้วยไปตอนนี้เลยถ้าทัพเผยเสียบุกเข้าเมืองได้พวกเจ้าหนีไม่ทันแน่
ไม่ไปนะ
จุ้ยจี
พี่ปายข้าขอร้อง กว่าจะได้เจอกันช่างยากเย็นยังจะไล่ข้าไปอีก ไหนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะอยู่ด้วยกัน ต่อให้ต้องตายข้าก็จะขออยู่กับท่านพี่ปาย ข้าก็ไม่ไป
ลุกขึ้น
ลุยเข้าไป ฆ่ามัน
หยางเฟิง เจ้าจะต้องหนีไป พาเด็กๆไปด้วย
ได้ ข้าจะพาเด็กๆไป รับปากข้านะ จะต้องรอดกลับมา ข้ากับเด็กๆจะรอที่ป่าดอกบ๊วย
หยางเฟิง
<laughs>
เฮ้ย เสียบเลย
ถ่ายทอดคำสั่งทิ้งถนนเส้นหลัก ทุกคนไปที่ถนนเส้นเล็ก เป็นวิธีเดียวที่จะตัดกำลังของทัพไปหลันที่เหนือกว่าเรา
ทราบ เร็ว นี่ ทิ้งตัวลงมาเลย เฮ้ย อะไรทำอะไร ให้เหล้าเหรอมีเหล้า
ให้ที่ไหนเล่า
ฮะ
เอาไฟมาด้วย
ว่าไหเหล้า เฮ้ย เย้ เฮ้ยโอ้ย ร้อนร้อน นี่แทงไว้ มาแล้วมาเอามาท่อนเล็กกันเฮ้ย พังแล้ว
ข้ามัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่จ้ะ
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ผมจะไปทางนั้นเขาจะไปทางนี้
ได้
สั่งไปทางนั้น
เฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาทางนี้มาทางนี้นี่แน่ เราซุ่มอยู่เราซุ่มอยู่ เร็ว เร็ว ไหนไหนไหนหายไปไหน ไปโอ้ยมาหลบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ซ่อนอยู่ตั้งนาน เฮ้ย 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 ทูลพระชายาทัพไปหลายมีมากเหลือเกินฐานคุ้มกันเส้นทางสู้ยิบตาบางคนถูกธนูยิง10 ดอกยังคงยืนหยัดอยู่แต่ตอนนี้ทางทหารในเมืองเหลือแค่100 กว่านายจะทำยังไงดีพะยะค่ะ
แล้วฝั่งท่านอ๋องเป็นยังไงบ้าง
ถ้าฝั่งท่านอ๋องยิ่งอนาถได้ยินว่าแม่ทัพเฉินโหมตายในสนามรบ
ฮะ เรียกทหารทั้งหมดไปรวมกันที่ฟู่คางยงเล่อสองเส้นทางหลักหากเราเสียทั้งสองเส้นทางนี้ไปทัพปลายหลันจะตีทะลุเชียนโหลหนีออกจากวงล้อมเราไปได้ บอกผู้ทหาร ให้ป้องกันให้ถึงที่สุดปาย เหลียงจิ้นเยี่ยน ราษฎรทั่วล่าจะระลึกบุญคุณของพวกเขาตลอดไป
ทราบ
พี่ป่าย เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
จุยจี ตอนนี้เหตุการณ์คับขันข้าต้องไปขัดขวางเหอเสียให้ได้
พี่ป่าย พี่จะต้านเหอเสียได้ยังไง ตอนนี้ก็ฆ่าคนไม่เลือกหน้าและอีกอย่างเชียร์โลก็ใกล้จะโดนไปหลันยึดแล้วพี่ไปตอนนี้ถ้าก็รนหาที่ตายนะ
ฟังสิ แตรสัญญาณจากทัพพันธมิตรอยู่ไม่ไกลแล้ว ศึกในคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะมีทหารสักกี่คนต้องสละชีวิต เป่ยเจีย เจอยิน และฟานลู่ รบราฆ่าฟันกันอยู่ในสนามรบ ข้าจะไม่ให้ทุกคนต้องเสียแรงเปล่า จุยจี รับปากข้านะ ไปหาที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัว รักษาชีวิตไว้รอฟานลูกกลับมา แล้วหนีความวุ่นวายนี้ไปกับเขา ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขรับปากข้า ได้ไหม นะ
พี่ป่าย ข้าไม่ให้ท่านไป
นี่คือชะตาชีวิตของข้า ตั้งแต่ท่านพ่อสอนตำราพิชัยยุทธให้ ข้าก็ถูกลิขิตไว้เช่นนี้ จุยจี ปล่อยข้าไปเถอะนะ ให้ข้าไปทำแผนการนี้ให้ลุล่วง
ไปเถอะยันไม่ไหวแล้ว
เด็ก
โอ้
ไปขามัน
ย
เฮ้ย
พี่น้องทั้งหลาย ขอแค่เราหยุดเหอเสียได้ก็ไม่ละอายใจต่อแผ่นดินเกิดของเราแล้ว
ใช่
รนหาที่ตายดีนัก ได้ตายสมใจแน่
เฮ้ย เฮ้ย เผาไปพร้อมกันเฮ้ย
โอ้ย
ตายไปด้วยกันนี่แหละ
แผนอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย
อะไรอะข้า ผมฟังเลยนี่ นายอยู่นั่น ไปจับตัวมา
เฮ้ย เฮ้ย
นายอยู่ตรงนั้น ไปจับตัวมา
จับเป็นมา
ไป
ขึ้นเองฮะ
ฆ่านางซะอย่าให้รอดไม่ได้
อ้าว
ห้ามแต่ต้องนางข้าลงมือเอง
จะฟังใครดี
ยังไงกันแน่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปช่วยหูหญิง
โอ้โดนแล้ว มือข้า ล่วง
เป้านี่เป้านี่
เอาละไป ขึ้นไปขึ้นไป
ทิ้ง
มาไงเนี่ย ไอ้มอบผ้าแดงให้ข้า นึกว่าได้ผ้าแดง
อะไรเพี้ยงอะไรมาเพี้ยง
นี่นะ ทหารฝ่ายไหนเนี่ย
ใคร
ไม่ได้ใส่
ย่อเลยนะ ย่อเลยเนี่ย
เนี่ย ใครจัดการ จัดการเอง ข้านึกว่าเจ้าสาวไป
จะตั้งหอกก็ใส่ลงมา
ข้าช่วยอีกแรง
ตีกออีกแล้ว โอ้ย อยากให้ตีกอโอ้ที่ตีสองใบเลยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่มีใจนี่ครับ
ใจ
ไอ้ย
นี่
แบบนี้
นี่
ไม่ได้ลงมาได้ลงมาได้
ทำลายรถได้ละ
ลงมาให้เราฟันซะดี
ๆลงมาฟันเราเนี่ย
ตีกอกด้วยเนี่ย ฝ่าไปได้ไหมเนี่ย
เขาบาดเจ็บแล้วรีบไปช่วยเขาก่อน ฮะ
เฮ้ย ลงไปแล้วแดงลงมา
ข้าคงไม่ได้มาสายนะ
เร็วหน่อยก็ดี
เฮ้ยคุยอะไรกัน เฮ้ยตาแก
ถิงถิง เจ้าชอบเอามิตรภาพมาหลอกล่อข้า แล้วก็สมใจทุกครั้ง